สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Moto Beast นะครับ วันนี้เราจะพาไปลองขับรถคันใหม่กันนะครับ คือเจ้า Street Triple เจ็ดหกห้า RS โมเดลปี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆ คันนี้เป็นสีดำคาดเหลือง Full O นะครับ มันก็จะออกแนวแบบดูดูดิบๆ นิดนึงนะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว Full Option เลยนะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นมากับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะครับสำหรับ เจ็ดหกห้า RS นะครับ โมเดลก่อนหน้าเนี่ยไฟมันจะค่อนข้างกลมๆ เหมือนตั๊กแตนซึ่งผมว่าหน้าตามันติ่มไปนิดนึงพอตัวเนี้ยเขาปรับด้านหน้าให้มันเส้นสายมันคมมากขึ้นนะครับ ออปชันก็ยังมาจัดเต็มเหมือนเดิม ไม่ว่าจะปั๊มบน Brembo เอ็ม ซี เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะปรับระยะลูกสูบได้ตั้งแต่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เลยตามที่เราถนัดนะครับ รวมถึงสายถักรอบคัน ชุดด้านหน้าเป็นโช้ค Showa นะครับ มากับเบรก Brembo ที่เป็น เอ็ม ห้าสิบ มาเลยจากโรงงานนะครับ ส่วนที่สำคัญเลยด้านหลังมากับโช้คอัพ Öhlins ที่เป็น fully adjust ก็คือเป็น Öhlins ตัวท็อปอะครับ ถ้าคุณซื้อยี่ห้ออื่นเนี่ยก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนเอง ต้องเสียเงินประมาณ สี่หมื่นห้าพัน สำหรับโช้คสเปคแบบนี้นะครับ ซึ่ง Triumph จัดมาให้ในรถคันนี้เลยนะครับ ด้านบนก็จะเห็นว่าอ่ะตัวเบรกแล้วก็มากับกระปุก Brembo ใหญ่ด้วย ก็คือพูดง่ายๆคือคันนี้แทบไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะเพื่อนๆ ก็คือเราก็ขี่อย่างเดียวเลย แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอสีนะครับ ที เอฟ ที นะ และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้มากับ Quick Shifter ด้วย ซึ่งเป็น Quick Shifter ที่สามารถทำงานทั้งขึ้นและลงเลยนะครับ รวมถึงยางติดรถที่ให้มาเนี่ย เป็น Pirelli Super Corsa เอส พี ซึ่งเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ก็คือหนึบมากๆเลย เป็นยางที่สามารถเอาไปวิ่ง track ได้อย่างสนุกเลยครับ แต่ข้อเสียสำหรับยางตัวนี้ก็คือมันหนึบมากมันก็จะหมดเร็วนิดนึงครับ ถ้าใครขี่หนักก็อาจจะอยู่ได้ไม่นาน ต้องบอกว่าได้อย่างเสียอย่างนะครับ แต่การที่ให้ตัวนี้มาเนี่ยสำหรับรถที่แรงแล้วก็สปอร์ตขนาดนี้ ถ้าบอกเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียเวลาเปลี่ยนยางเลย ในรถหลายๆรุ่นนะครับที่เขาให้ยางมาสเปคกลางๆ แล้วเราขี่หนักๆเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเราใช้ประสิทธิภาพของรถและช่วงล่างได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าด้วยข้อจำกัดของยางติดรถนะครับ แต่สำหรับ Triumph คันนี้ให้มาแบบไม่กักเลย ให้มาเต็มที่เลย ก็คือยางที่ดีกว่านี้มันก็ไม่มีแล้วล่ะเพราะคงเป็นยาง slick แล้วล่ะครับ เดี๋ยวไปลองขี่กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นการขี่ครั้งแรกของผมเลยนะ ก็คือตั้งแต่ได้รถคันนี้มา ก็คือขี่ลองในซอยบ้านครับเดี๋ยวไปลองขี่ถนนใหญ่คันแรก เดี๋ยวไปดูกันป้าเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องกันสำหรับ Triumph เวลาสตาร์ทจะต้องกำคลัตช์ทุกครั้งนะครับถึงจะสตาร์ทได้ สตาร์ท อ่า นี่เป็นเสียงเครื่อง สามสูบนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบห้าซีซี ไปกัน สำหรับ feeling แรกที่ขี่นะครับ ผมรู้สึกว่าท่านั่งมันสปอร์ตมากเลย มันก็คือรู้สึกว่าตัวเราสูงอะเรานั่งอยู่บนรถนะครับ มันจะไม่ได้จมๆแบบหลายๆยี่ห้อนะครับ คือเบาะมันค่อนข้างสูงเลย แล้วก็ท่านั่ง handlebar ที่ก้มตัวเอียงไปข้างหน้าค่อนข้างมากนะครับ เป็นต้องเรียกว่าเป็น sport naked เต็มตัวเลยครับ ส่วน Quick Shifter ทำงานได้เนียนมากเลยครับ จังหวะเปลี่ยนเกียร์คือมันนุ่มอะครับ มันไม่มีการแบบกระตุกหรือรู้สึกว่ามันเข้าเกียร์แรงเลยครับ คือมันนิ่มมาก เมื่อกี้ผมลองเปลี่ยนขึ้นเกียร์สองแล้ว เดี๋ยวนี้จะลอง shift ลงนะครับ กดลงปึ้ง มันก็จะเขาจะเนียนๆของเขาเลย คือเขาจะเบิ้ลเครื่องให้เราอัตโนมัตินะครับ การพลิกรถทำได้ต้องเรียกว่าโคตรจะง่ายเลยครับ คือเหมือนแค่เราแตะไปที่แฮนด์นิดเดียวเนี่ยรถมันเลี้ยวเลย เลี้ยวแบบเอียงลงไปเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เลี้ยวแบบนิดเดียวก็คือมันพร้อมจะเทไปแบบเยอะๆได้เลยครับ ก็คือเป็นรถที่เหมือนถูกออกแบบมาเพื่อการเทโค้งโดยเฉพาะเลยครับ มันให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติมากเลยนะ รู้สึกสปอร์ตมากๆ คือแทบไม่ต้องออกแรงเลยครับ เหมือนตาเรามองแล้วเราขยับมือนิดเดียวครับ ใส่ input ไปที่รถนิดเดียวรถเขาเลี้ยวให้เราแบบทันทีเลยครับ ก็เป็นความรู้สึกที่ว้าวเหมือนกันนะสำหรับการขี่ครั้งแรกผมว่ามันเหมือนผมเคยขี่ Triumph ที่เป็น Street Triple หกเจ็ดห้า นะครับ ผมรู้สึกมันยังไม่ มันยังไม่รู้สึกพลิ้วเท่านี้นะ คันนั้นผมว่าโคตรเบาแล้วนะ เจอคันนี้เข้าไปนี่บอกเลยว่าพลิ้วกว่าครับ พลิ้วกว่า หกเจ็ดห้า ไปอีกระดับหนึ่งเลยนะ เนี่ยครับปึ๊บ มันไวมากเลยครับ อัตราเร่งก็เหลือเฟือครับ สำหรับรถ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ซีซี นะครับ คันนี้น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ผมจำแม่นๆไม่ได้นะ ประมาณนั้นแหละ มันให้ความรู้สึกว่ารถมันดูดถนนมากเลยครับ ช่วงล่างเดิมๆจากศูนย์เขาเซตมาค่อนข้างแข็งมากนะครับ เดี๋ยวผมขี่ไปสักพักสักพักผมน่าจะปรับให้มันนุ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าผมใช้ในเมืองผมไม่ได้ต้องการแบบให้มันแข็งมาก ผมอยากให้มันซับแรงกระแทกเวลาเจอทางขรุขระให้มันเยอะขึ้นหน่อยครับ ผมเน้นสบายครับ เพราะว่าการใช้งานหลักของผมก็คือการขี่ในเมืองครับ ขี่เพลินๆ สนุกๆ แล้วก็ไปไหนมาไหนเลยครับ ไม่ได้ต้องการความสปอร์ตมาก เบรกหน้ากำลังเบรกดีมากเลยนะครับ โอ้โห มันจริง แล้วก็ผมเพิ่งเคยขับรถที่มันมี auto blip ก็คือ downshift แบบไม่ต้องกำคลัตช์เป็นครั้งแรกนะครับ มันก็โอ้มันสบายมากเลยฮะ มันกดแล้วมันก็เบิ้ลไปให้เราอัตโนมัติ มันเหมือนเบิ้ลชดเชยรอบอะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเกียร์ลงที่รอบต่ำมันก็จะเบิ้ลเบาๆเบิ้ลนิดเดียวบางทีแทบไม่รู้สึกเลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนที่รอบสูงมันก็จะเบิ้ล มากขึ้นหน่อยครับ เพื่อให้รถมัน shift เกียร์ลงแบบ smooth นะครับ ส่วนถ้าเราอยากได้ Engine Brake แบบเยอะๆเนี่ยครับ ยังไงเราต้องกำคลัตช์เอา เพราะว่าการที่กำคลัตช์ก็คือไอ้ฟังก์ชันเนี้ยฟังก์ชัน Auto Blip มันไม่ทำงานใน Engine Brake มันก็จะมาเต็มที่นะครับ เหมือนเราแบบ ตบเกียร์ลงที่รอบ สี่ ห้า หกพันรอบเงี้ยแล้วก็ปล่อยคลัตช์เพื่อให้เรียก Engine Brake ครับ มันก็แล้วแต่คนถนัดนะสไตล์การขับขี่ แต่ถ้าทั่วไปเนี่ยถ้าเราใช้เปลี่ยนเกียร์ลงอัตโนมัติอะรถมันจะไม่มี Engine Brake เลยครับ เพราะว่ามันจะพยายามชดเชย รอบไปทำให้เราแทบไม่รู้สึกถึง Engine Brake เลยครับ เราก็ต้องเลือกเอาว่าเราถนัดแบบไหนนะฮะ แต่มีไว้มันก็ดีครับ มันรู้สึกสะดวกสบายดี ส่วนกระจกข้างรุ่นนี้จะเป็นปลายแฮนด์มาตั้งจากศูนย์เลยนะครับ ซึ่งมันมองง่ายมากคือมันเป็นกระจกปลายแฮนด์ที่แบบ มุมมองกว้างเหมือนกับกระจกอันใหญ่เลยนะครับ ส่วนหน้าจอคันนี้มันก็เป็นจอสีนะครับ ผมรู้สึกว่ามันปรับได้นะ ปรับยังไงวะ เอ อันนี้โหมด track rider rain โหมด road นะครับ นี่ตอนนี้ผมขับอยู่ที่ sport sport มันก็น่าจะแบบคันเร่งมาแบบดิบๆ แล้วก็พวก traction control ทำงานแบบลดลดการทำงานช่วยเหลือน้อยลงครับ road ก็คือจะระบบ traction ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำงานมากที่สุดนะครับ road ไม่ใช่สิครับ มากสุดก็คือ rain แต่ rain มันจะตัดแรงม้า ถัดมาก็จะเป็นโหมด road นะครับ แล้วก็โหมดที่ ดุดันก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ รวมถึงเขามีโหมดที่เป็น track ก็คือปรับตั้งค่าละเอียด รวมถึง rider ที่ปรับละเอียด ซึ่งผมก็ยังปรับไม่เป็นนะครับ ก็ ช่างมันไปก่อนผมขับที่โหมดสปอร์ตไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้มันเหมือนกับ Yamaha เอ็ม ที ที่เป็นเครื่อง สาม สูบนะครับ ก็คือเวลาเราปล่อยคลัตช์เนี่ยมันจะมีเสียงดังนิดนึง มีความสั่นๆที่มือนิดนึงครับ อันนี้ผมว่าเป็นปกติ Triumph หกเจ็ดห้า ที่ผมเคยขับ มันก็มีอาการนี้เหมือนกันครับ แต่มันเป็นอาการปกติของรถนะครับ ถ้าใครรำคาญก็ผมแนะนำว่าตอนจอดเขากำคลัตช์ไว้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าคลัตช์มันไม่ได้แข็ง ไฟสูงเขาสว่างมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมลองตบดูสว่างอย่างกับรถยนต์เลย แล้วก็สำหรับการใช้งานนะครับ คันนี้เป็น sport naked นะ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบก็ เปรียบเทียบกับคันเก่าที่ผมเคยขี่ก็คือ บี เอ็ม เอส พัน อาร์ นะครับ ผมว่าเป็นรถที่ให้ feeling คล้ายกับ เอส พัน อาร์ มากเลยนะ ไม่ว่าจะท่านั่ง แล้วก็สไตล์ช่วงล่างที่มันสปอร์ตนะครับ dynamic ของการขับที่มันสปอร์ต คือเหมือน เอส พัน อาร์ มาก ทีนี้ถ้าเกิดมองในความต่างที่ feeling เวลาขับนะครับ เทียบ เอส พัน อาร์ นะ ผมว่า เอส พัน อาร์ มันรู้สึกว่ารถมันคันใหญ่กว่า พอสมควรเลย ด้วยความที่คันนี้มันมีความ compact มากๆเลย มันมีความเบาแล้วก็รู้สึกว่า รถมันแบบมันขนาดเล็กอะถ้าคนตัวเล็กๆขับก็น่าจะแบบ รู้สึกไม่ไม่ไม่เหนื่อยครับ มันใช้แรงในการขับน้อยกว่า เอส พัน นะครับ บนความแรงที่ความจี๊ดจ๊าดเนี่ยผมว่า ทดแทนกันได้ครับ ผมว่าคันนี้ให้อรรถรสที่สนุกไม่แพ้ เอส พัน อาร์ บนการควบคุมที่ง่ายขึ้นไปอีกครับ เหมือนเป็น เอส พัน อาร์ ย่อส่วนนะครับพูดง่ายๆ แต่ด้วยความที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์เขามีเยอะแล้วก็ใช้งานได้ดีครับ ผมว่าเผลอๆนะ ผมว่าคันนี้ก็ สามารถ ใช้แทน เอส พัน อาร์ ได้เลยนะสำหรับในความคิดผมนะ เดี๋ยวเราลองขี่ยาวๆกันดูนะครับ ว่าอัตราเร่งกับเบรกจะเป็นยังไง จะตบขึ้นสะพานก่อน โอ้ช่วงล่างเกาะถนนดีมากเลยครับ เข้าโค้งดีมากเลยครับ มันหนึบมากเลยยางตัวเนี้ย โอเคความต่างเทียบกับ เอส พัน อาร์ นะครับ เอส พัน อาร์ มันมันเดือดกว่านี้ครับ เรื่องความแรงอ่ะต้องยอมให้ เอส พัน อาร์ นะเขาเครื่องพันบวกกับรถคันเก่าผมมันจู remap มาด้วยอ่ะ มันดึงมันมันวิ่งลอยลอยลื่นกว่านี้ครับ อันนี้ยังรู้สึกว่าต้องบิดเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าถามว่ามันเพียงพอไหมผมว่ามันเหลือๆแล้วล่ะ ยังไงถ้าหมดปลอกคือมันเกินพอสำหรับ เจ็ดร้อยซีซีเนี่ยมันเกินพออยู่แล้วครับ เดี๋ยวลองชูตตรงนี้ดูนะฮะ ผมอาจจะไม่ได้ขับแรงมากนะ ผมเป็นคนขับรถไม่ค่อยเร็ว อันนี้เกียร์ห้าครับ แรงเลยนะครับ โอ้ดึงดีมากครับ แรงเลยครับเพื่อนๆ เรื่องลมโดนตัวนะครับถ้าความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบผมว่าไม่มีปัญหานะเราใส่หมวกกันน็อกให้ถูกไซส์แล้วก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ต หรือเสื้ออากาศที่มันแนบตัวในการขับนะครับ อย่าไปใส่เสื้อหลวมๆที่มันลมมันตีพึบพับพึบพับอย่างเงี้ยเราไม่เหนื่อยเลยนะครับ เพราะลมมันจะ flow เหมือนรถมันก็ออกแบบมา เราโดนตัวเราโดนลมก็จริงหมวกเราโดนลมก็จริงแต่ทุกอย่างมันเป็นไปตาม aerodynamic ของมันนะครับ ไม่ได้ทำให้เราเหนื่อยล้าเลย แต่ว่าพอรถที่มันไม่มีบังลมเนี่ย เราจะได้อรรถรสที่ว่า เออมันมันนะ มันรู้สึกว่ามันแรงมันกระแทก เพราะว่าเพราะว่าความรู้สึกที่เราโดนลมด้วยแหละ บางทีขับสปอร์ตเงี้ยขับไปเร็วๆเนี่ย แต่เราเนื่องจากมันตัดลมไปหมดนะครับ เรารู้สึกว่ามันไม่เร็วอ่ะ รู้สึกมันไม่มัน เรายิ่งต้องเพิ่มความเร็วเข้าไปอีก แต่พอ naked เราขับ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ เรารู้สึกว่าเออไม่สะใจแล้วอ่ะ พอแล้วอ่ะ มันก็ปลอดภัยไปอีกแบบนะครับ ในอีกมุมมองหนึ่งก็คือมันทำให้เราแบบไม่อยากขับเร็วจนเกินไปครับ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกที่เร็ว เพราะว่าเราโดนตัวเราโดนลมนะ อันนี้ผมใช้ auto blip นะครับ เนี่ยมันเปลี่ยนเกียร์ไม่กำคลัตช์เลย สบายมากเลย โอ้สบายสบายสบาย ว่าแล้วไม่ยอมให้กูไป <laughs> รอก่อนก็ได้ เออ มันไม่ยอมจริง เอ็ม จี คันนี้ ไม่ใครยอมเลย กักอยู่นั่นนะเป็นอะไรกัน อย่ากักนะ เข้าไปนะ เข้าไปหน่อย ไม่ยอมเลยแต่ละคัน มันจะรีบอะไรขนาดนั้นเนี่ย ดับเลย ขอไปหน่อย โอ้ โช้คแข็งมาก จุกเลยเมื่อกี้ ส่วนการขับในเมืองมันก็สบายแหละครับ รถมันเบา หาจังหวะคลัตช์ได้เจอเมื่อกี้ผม <laughs> คลัตช์มันสูงไม่ได้นึงนะ ผมเป็นคนขับรถคลัตช์ไม่สูง เพราะว่าผมขับในเมืองนี่แหละ เพราะขับในเมืองมันต้องเลี้ยงคลัตช์ตลอดนะครับ เพื่อการทรงตัวนะ เมื่อกี้ก็เลย คลัตช์สูงไปนิดเลยปล่อยดับเลย ใหม่ๆก็จะเขินนะครับ แต่ว่าหลังๆผมดับบ่อยจนชินแล้ว เราอย่าไปตกใจครับตกใจเดี๋ยวเรารถล้ม อันนั้นน่าอายกว่า เราดับแล้วก็ รอนิดนึงสตาร์ทอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเป็นบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน แล้วรถคันนี้คันเร่งค่อนข้างเนียนมากเลยนะครับ ก็คือมันมันมัน smooth นะครับ รอบต่ำๆก็คือไม่ต้องใช้คลัตช์เลยนะ เกียร์สองสามารถขับความเร็วต่ำๆ ค่อยๆกรอค่อยๆเลียคันเร่งเนี่ย มันไม่กระตุกเลยครับ ผมว่าทำได้ดีมากตรงนี้ เพราะอะไรรถรุ่นใหม่ๆมันถึงกระตุกใช่ไหมครับ เพราะว่าด้วยพวก standard ของค่าไอเสียที่มันสูงขึ้นเนี่ยทำให้ผู้ผลิตเขาต้องทำรถที่ มันผ่านเกณฑ์ไอเสีย บางทีเขาก็มีการไปปรับจูนในตัวพวกคันเร่งไฟฟ้าลิ้นเร่งทั้งหลายครับ เพื่อให้มันผ่านในค่าไอเสียนะทำให้ บางจุดมันมันลดความ smooth ไปอะครับของการส่งกำลังครับ อันนี้ผมว่าเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้พวกคันเร่งหรืออะไรต่างๆ มันมีความกระตุกหรือมีความแบบไม่ smooth นะครับในหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ซึ่งมันจะเป็นมากเลยนะในยี่ห้อแบบ เช่นแบบยามาฮ่าอะไรพวกนี้ครับ ที่ผมเคยขับนะ ลองลงมาก็คาวาอะไรเงี้ยครับ แต่กลับเป็นว่าพวก Triumph พวก บี เอ็ม เนี่ยเขาทำได้ดีนะทำได้ค่อนข้างเนียนหาพวกนี้มันสามารถแก้ได้ระดับหนึ่งเลยนะ ด้วยการไปจูน remap ไปปลดล็อกพวกค่าข้อจำกัดต่างๆครับ แต่ว่า ถ้าเดิมๆโรงงานเลยอะผมว่า Triumph ทำได้ค่อนข้างโอเค Triumph กับ บี เอ็ม นะครับ ที่ผมเคยขับมา เรื่องความร้อนค่อนข้างน้อยนะครับ มันจะร้อนที่ขาครับ ขาขวาที่ลมมันเป่า เราใส่ขายาวเนี่ยมันไม่รู้สึกอะไรแล้ว มันอุ่นๆนิดเดียวครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ลองกลางวันแสกๆอยู่ดีนะ ถ้ากลางวันผมว่าก็ร้อนแล้วร้อนกว่านี้อันนี้มันกลางมันเย็นๆจะกลางคืนอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกไม่มากโอ้พี่มาเลี้ยวกันอย่างนี้เลยเหรอ ไม่โอเคนะ ผิดเลนนะพี่ฟอร์จูเนอร์ ขอไปก่อนนะพี่ แถวสยามนี่ก็รถติดเสมอต้นเสมอปลายนะครับ แล้วก็ยังจะมากันนะ ทั้งที่มันแบบเข้าออกไม่เห็นสะดวกเลยมาทำไม ไปก่อนนะพี่ เดี๋ยวแวะไปกินโตเกียวก่อนนะครับ ไม่ได้กินสักพักแล้ว คิดถึงคิดถึง สำหรับโจทย์คลาสกลางนะครับ ถ้าเป็นงบหา sport naked ใช้งานเนี่ย ขี่ออกทริปหรือว่า เน้นขี่คนเดียวเป็นหลักอะครับ เพราะว่า sport naked เราจะไปติดกล่องมันก็ความสวยมันก็ลดลงนะ แล้วก็จะเน้นซ้อนมันก็ไม่ได้สบายอะไรขนาดนั้นครับ ก็ถ้าเน้นใช้งานในเมืองขี่ไปทำงานขี่สนุกสนุกขี่เล่นกลางคืนอย่างเงี้ยครับ ในงบ สองแสนกว่านะครับ ผมว่า เจ็ดหกห้า RS เนี่ย ตอบโจทย์ครับ ก็คือในช่วงนี้มันก็จะมี เอ็ม ที ศูนย์เก้า มี แซด เก้าร้อย นะครับ แซด เก้าร้อย ถ้า rate ราคา สองแสน กว่าเนี่ยเราได้ตัวใหม่ละที่เป็น จอหน้าจอสีนะครับ แล้วก็ซึ่งผมยังไม่เคยลองขี่นะ เขาว่ามันคือ แซด พันย่อส่วนที่ใส่เทคโนโลยี traction control ระบบช่วยเหลือเข้าไป มันน่าจะขี่ดีกว่า แซด พันนะสำหรับ แซด เก้าร้อย จอสีอะ แล้วก็ถ้าเป็น Suzuki ก็ จี เอส เอ็กซ์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ นะครับคันนั้นก็ขี่ดีครับ แต่มันจะรู้สึกเทคโนโลยีมันจะโบราณนิดนึงนะ แล้วก็พวก ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อะไรเงี้ยก็ยังอยู่ใน range นี้ ผมว่าถ้าเกิด rate ราคานี้นะ ผมชอบตัวนี้มากที่สุด ด้วยความที่ขี่แล้วมันรู้สึกมั่นใจกว่า นะครับ อันนี้มันก็แล้วแต่คนชอบนะ เออว่าเราชอบรถแรงรถที่มันขับแล้วสะใจหรือว่าชอบรถที่มัน เบรกดีชอบรถที่มันนุ่มหรือว่าอะไรเงี้ยครับรถประหยัดน้ำมันอะไรเงี้ยแต่เรื่องกินการกินน้ำมันนะมันไม่หนีกันนะครับการกินน้ำมันให้ดู ซี ซี เป็นหลักครับ ซี ซี เยอะก็กินเยอะ บิดเยอะก็กินเยอะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ยังไงถ้าเทียบกับตัวพันนะครับ class middle ที่เป็นหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยเนี่ยมันประหยัดกว่าตัวพันแบบ ประมาณนึงเลยครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ผมว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วแต่รุ่นนะ ผมว่ายังไงก็โอเคครับยังไงก็ เรื่องประหยัดน้ำมันก็ต่างกับตัวพันชัดเจนนะครับบนอรรถรสที่ ถ้าเราไม่ได้ขี่เร็วมาก มันก็มันก็จริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างนะครับมันก็มันมันเหมือนกันแหละ แต่ว่าตัวพันนะมันก็เป็นความฝันของหลายๆคนนะครับผมว่ายังไงก็ต้องยังไงก็ต้องซื้อสักครั้งครับแล้วสุดท้ายว่าเราจะอยู่กับพันหรือเราจะขึ้นไปพันสองพันสี่พัน supercharge หรือว่าเราจะลงมาเนี่ยมันก็ แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละท่านเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยว ไว้ผมอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้อีกเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ